แต่ช่วงโควิดยอดจะตกลงมาหน่อยเงียบแต่ก็สู้ค่ะ
เงียบ
สุดยอดต้มยำหัวปลาเก๋า อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองมาชิมค่ะ ชื่อพรสุดยอดต้มยำหัวปลาค่ะ
ค่ะปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วคะ
45 ค่ะ
ร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ 7-8 ปีแล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นในการมาขายต้มยำหัวปลานี่มันเกิดมาจากอะไรอะคะ
แฟนชอบกินต้มยำอะค่ะ พอดีมาเจอสูตรนี้ก็เลยสนใจก็เลยติดต่อซื้อแฟรนไชส์ค่ะ
ทำไมต้องขายบนรถอะคะทำไมไม่ถึงตั้งเป็นร้าน
สะดวกง่ายกับเรา เวลาขายเสร็จก็เก็บก็ขับกลับบ้านอย่างเงี้ยมันง่ายดี
และนี้เคยประกอบอาชีพขายอะไรมาคะ
ก็ขายขนมครกมาค่ะ
ค่ะ
ขนมครกชาววัง ช่วงนั้นมันขนมครกก็กล่องละ10 บาท 15 บาทเนาะ มันก็ได้ทุนน้อยกำไรน้อย ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นต้มยำหัวปลาเนี่ย
ค่ะ
แรกๆในบูมค่ะ ยอดดีมากเลยค่ะ ช่วงโควิดยอดจะตกลงมาหน่อยค่ะเงียบแต่ก็สู้ค่ะ
เงียบ
มีหลายอย่างค่ะ หัวปลาเก๋า มีปลากระพง ปลาแซลมอน
ค่ะ
แล้วก็ปลาทับทิมค่ะ แล้วก็มีพุงปลาช่อน มีแกงป่า มีรวมมิตรทะเล มีไก่ หลายเมนู
มีเลือกแบบไหนได้บ้าง
น้ำข้นน้ำใส แล้วก็เป็นแกงป่า
แล้วโป๊ะแตกนี่คือยังไงคะ
อ๋อโป๊แตกก็เป็นน้ำใสนี่แหละค่ะ เพียงแต่ใส่ใบกะเพราเพิ่ม แล้วก็พริกแห้งพริกขี้หนู ใส่คู่กันไป
คนส่วนใหญ่มาสั่งนี่จะสั่งเป็นต้มยำโป๊แตกหรือว่า
ส่วนมากจะเป็นน้ำข้นน้ำใสค่ะ จุดเด่นก็ความสะอาดแล้วก็ดูน่ากินแล้วก็รสชาติค่ะ รสชาติแซ่บกลมกล่อมค่ะ ตามลูกค้าสั่งเลยค่ะต้องการรสจัดรสแซ่บจัดได้ค่ะ
เมนูไหนที่ร้านที่ขายดีมากๆ
เป็นหัวปลาเก๋าปลากระพง แล้วก็เป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนปลาช่อนส่วนมากจะออกแบบคละกันไป
แล้วอันนี้ เริ่มต้นตั้งแต่กี่บาทถึงกี่บาท
แต่ 80 ถึง 200 ค่ะ
มาจิ้มเลือกได้เลยไหมคะ
ใช่เป็นเซตอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเซตเป็นเซตอย่างเงี้ย
อืมก็คือมา
อันนี้หัวปลาเก๋าก็เป็นราคานี้
ค่ะ
ปลากระพง
ค่ะ
ราคาตามป้ายเนี่ยแหละ
ค่ะภูมิใจกับร้านนี้ไหมคะ
โอ้ภูมิใจค่ะ ถ้าไม่มีโควิดก็คงจะ ใช้หนี้ใช้สินหมดไปแล้วมั้งป่ะนี้
ให้กำลังใจเพื่อนร่วมอาชีพไหมคะที่แบบเขาท้อเขาถอยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะลอง
ก็อยากให้กำลังใจคนที่ท้อนะคะ ที่ร้านเปิดไม่ได้ก็ขอให้อดทนค่ะ สู้ค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
มีอะไรอยากจะขอบคุณลูกค้าไหมคะ
อยากขอบคุณ <laughs> ลูกค้าเนาะที่เป็นแฟนคลับแฟน <laughs> ตัวยงต้มยำมานานค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ จะเป็นลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าแวะมาพัทยาก็อย่าลืมนะคะ มาลองชิมต้มยำหัวปลารสชาติแซ่บอยากให้มาลองกันค่ะ <laughs> ฝากร้านด้วยนะคะ สุดยอดต้มยำหัวปลาค่ะ อยู่ซอยเขาน้อย
ค่ะ
ข้างๆห้างเดอะชิลค่ะ เปิด 5 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ เบอร์โทร 089 239 4844 ค่ะ สุดยอดต้มยำหัวปลาเก๋าค่ะ ใครมาพัทยาแล้วไม่แวะแสดงว่ามาไม่ถึงนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองมาชิมค่ะ